ผม ป้าพี่น้องเขามาเร็วอีหลี ตอนแรกว่าสิบินครับแต่พอดีมื้อวานต้องไป เบิ่งงานอยู่โรงแรมครับ
ได้ไหมจ๊ะ
ไปจนค่ำบ่ได้เห็นหยังเลย เพราะว่ามื้อวานอ่ามื้อก่อนมื้อเช้าวานนี่ อยู่นครพนมนะครับกลับมาฮอดขอนแก่น สิบ สิบเอ็ดโมงกว่าจะหลับมาหลับบ่ายโมงครับ มาหลับบ่ายโมงครับ มาตื่นสี่โมงแลงเนี่ยได้นอนสามชั่วโมงกัน เดินทางปลอดภัยครับขอบพระคุณครับ มาบอแม่ป่าระยองมานี่ พี่กิ่งมาไหมครับ อืมแต่สาวเพชร
หนูชื่ออะไรคะ
สาวเพชรเป็นนอน
หนูชื่ออะไรคะ
แม่สีนวล
มีไหมแม่จะเห็นหนู
นี่จ้ะ
อะไรนะจ๊ะ
เสียงผู้หนึ่งเบาจอยๆอยู่พุ่น
รถค่ะ จ้า
มอไซค์
ปังๆนะคะคืนนี้
หนาวไหมจ๊ะ
บอสบอยซอแอนครับผม
หนาวเหรอคะ
ออกออกเม็ดค่ะไปดูไหมพ่อ
แม่ก็หนาวเนี่ย
มาไหม
ดูสิ
มาไหม มาจะเอ๋มาจะหน้าจอหน่อย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าก่อน
มาเร็ว
สวัสดีตอนเช้าก่อน
สวัสดีค่ะจะบอกเขาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะน้องพลอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน จ้าน่ารักมากเลยตาหวานหน่อยตาหวานหน่อย ทำตาหวานหน่อยสวยจังเลย
การทำข่าว
ตาหวานตะวันหนาเข้มแม่มคือเก่า พาตาแฝดไปเล่นน้ำทะเล ทศพลโทรัก ทนายเหลิมสวัสดีครับ
พูดเลย เลยแอล แอลนั่นปัด
เสด็จไปทะเลบ่น้องมือแรงนี่น้อง น้องพลอย
ไปไปไป
พลอยไปทะเลไหม
ไปไหม
ไปไหมพ่อถาม
ไปดูน้ำทะเลไหมคะ
ไปไหม
สิบอลเรียนลงทะเลบ่
หาแม่มา หาแม่จ้า
แม่เสริมสวัสดีครับ